ช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับเพื่อนๆมีแผนจะไปไหนกันหรือเปล่าครับวันนี้เนี่ยสิทธิ์มีสถานที่มาแนะนำนะครับอยู่ไม่ไกลกรุงเทพเลยนะครับนั่นก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยปรือจังหวัดนครนายกนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนจะออกเดินทางเนี่ยการดูแลรถเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะวันนี้นี่สิทธิ์จะเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนออกเดินทางนะครับวันนี้เราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Valvoline Diesel Synthetic กันนะเขาบอกว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ช่วยเพิ่มสมรรถนะของตัวเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบนะครับแล้วก็ช่วยลดการสึกหรอของตัวเครื่องยนต์ด้วยนี่เจ๋งมากๆเลยนะครับเป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะของโลกเลยเดี๋ยวเราจะไปพิสูจน์ผลลัพธ์กันนะว่าหลังจากที่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง Valvoline Diesel Synthetic แล้วเนี่ยสมรรถนะตัวเครื่องยนต์เนี่ยระหว่างก่อนเปลี่ยนกับหลังเปลี่ยนจะเป็นยังไงกันบ้างครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของ Toyota Hilux REvo GR Sport เนี่ยนะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส สอง จี ดี เอฟ ที วี นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลสมรรถนะสูงของ Toyota นะครับถ้าเกิดเราเทียบเครื่องยนต์ดีเซลในตลาดทั้งหมดเนี่ยเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่โอ้โหสุดจัดจริงๆอัตราเร่งเขาเจ๋งจริงนะครับแรงม้านะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้านะแรงบิดเนี่ยอัปเกรดเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับถือว่าเป็นรถยนต์สมรรถนะสูงคันหนึ่งเลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเป็นของ Valvoline Diesel Synthetic นะซึ่งแบรนด์ Valvoline เนี่ยเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับ ทำตลาดมาแล้วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีโอ้โหเยอะมากๆเลยนะแล้วเราจะไปพิสูจน์กันนะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยหลังจากที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยเดินเรียบขึ้นไหมเครื่องยนต์เนี่ยอัตราเร่งจะติดเท้าขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วเนี่ยเราจับสัมผัสได้เลยนะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันเดินเรียบขึ้นแล้วอัตราเร่งตอนต้นเนี่ยเวลาเรา kick down ลงไปแล้วเนี่ยมันมาไวขึ้นนะครับเพราะว่าจุดอ่อนของเครื่องดีเซลเนี่ยคือรอบต่ำเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแรงใช่ป่ะแต่ว่าใน Hilux REvo GR Sport เนี่ยมันก็มีแรงระดับหนึ่งนะหมายถึงว่าอัตราเร่งเขาก็ดีในช่วงต้นนะแต่พอเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของ Valvoline Diesel Synthetic ไปเนี่ยมันลื่นกว่าเดิมอีกนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยอัตราเร่งมันมาแบบติดเท้ามากขึ้นจริงๆตามที่เขาเคลมไว้จริงๆเลยนะครับโดยที่น้ำมันเครื่อง Valvoline Diesel Synthetic เนี่ยนะครับเป็นน้ำมันเครื่องแบบ Base Oil นะครับแล้วก็มีส่วนผสมของ Poly Alpha Olefin นะทำให้ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยมีความบริสุทธิ์สูงนะครับและตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับมีเทคโนโลยี Special Dispersant นะครับมีคุณสมบัติช่วยให้อนุภาคของตัวเขม่าเนี่ยไม่จับตัวกันทำให้เครื่องยนต์สะอาดนะครับน้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยนะครับก็ยังรองรับนะครับเครื่องยนต์ที่มีมาตรฐาน Euro ไฟว์นะครับแล้วก็ Euro หกด้วยนะครับรวมถึงเครื่องยนต์ที่มีกรอง ดี พี เอฟ ด้วยนะครับใช้ได้ดีกับเครื่องยนต์ที่ใช้เชื้อเพลิงดีเซลนะ บี เจ็ด บี สิบ นะครับแล้วก็ บี ยี่สิบ ด้วยนะครับซึ่งตัวสเปคของตัวน้ำมันเครื่อง Valvoline Diesel Synthetic นะครับมีให้เลือกทั้งหมดสองความหนืดนะ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ และ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ คงสภาพความหนืดได้อย่างดีเยี่ยมนะยืดระยะเวลาการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคงประสิทธิภาพของตัวน้ำมันได้นานสูงสุดนะครับในทุกสภาพอากาศแล้วการที่เราได้มีอัตราเร่งที่มันลื่นติดเท้าแบบนี้เนี่ยประโยชน์อีกหนึ่งประโยชน์เลยเนี่ยรถเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยนะครับเราไม่ต้องไปเค้นเขานะแต่นิดเดียวเนี่ยมันก็มาเลยนะครับเครื่องยนต์ทำงานเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับใครที่แบบรักรถจริงๆนะครับแล้วต้องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับสินแนะนำ Valvoline Diesel Synthetic เลยนะครับ น้ำมันเครื่องตัวนี้เนี่ยเจ๋งจริงแจ๋วจริงนะครับแล้วก็เป็นน้ำมันเครื่องชั้นนำของโลกด้วยนะครับมั่นใจได้เลยนะครับว่ารถของคุณเนี่ยจะได้รับการปกป้องแบบเต็มประสิทธิภาพจริงๆครับ ก่อนที่จะไปอ่างเก็บน้ำห้วยปรือใครที่ชอบต้นไม้นะสินแนะนำเลยนะครับลองมาเดินดูที่ตลาดต้นไม้ ปทุมธานีคลองสิบห้านะครับที่นี่เนี่ยขายต้นไม้แบบโหทั้งถนนเลยนะเยอะมากๆเลยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นจุด checkpoint เลยสำหรับคนที่อยากได้ต้นไม้นะครับมาดูต้นไม้ที่นี่เนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่าหลากหลายมากๆเลยเดี๋ยวจะดูต้นไม้กันก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือครับ ถึงแล้วนะครับอ่างเก็บน้ำห้วยปรือนะครับเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจที่ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเลยนะครับที่นี่เนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครนายกเท่านั้นเองใช้เวลาขับจากกรุงเทพเนี่ยประมาณแค่ชั่วโมงนิดๆถึงสองชั่วโมงเท่านั้นเองเราก็จะได้บรรยากาศโอ้โหธรรมชาติแบบสวยงามจริงๆนะครับ stunning มากๆเลยวันนี้เราได้คำตอบแล้วนะครับสำหรับคนรักรถนะใครที่ต้องการให้รถของคุณเนี่ยมีการปกป้องที่เหนือกว่าสมรรถนะที่ดีกว่าเดิมนะครับ Valvoline Diesel Synthetic เนี่ยคือคำตอบนะครับเจาะจงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปนะครับสินแนะนำ Valvoline Diesel Synthetic นะครับน้ำมันเครื่องตัวจริงพิสูจน์ได้ครับ